เทรนด์โลกไม่เคยรอคุณ เปิดประสบการณ์จากมืออาชีพแถวหน้าของไทย เปิดมุมมองใหม่กับคนไทยในเวทีโลก This is my future จับเทรนด์ใหม่ใส่อนาคตเด็กไทย พบคำตอบเรื่องอาชีพกับ สิบสอง มืออาชีพใน สิบ สาขาเทรนด์โลก ตัน ภาสกรนที ยุทธนาบุญอ้อม วงธนงชัยนรงค์สิงห์ เรืองโรจน์พูนผล นวัฒน์อิสระไกรศีล ดรขวัญหานทรงกิจพงศ์ โอบอุ้มจูตระกูล สุทธิพงศ์สุทินรำ ภาสนิธิปิติการ เพชรโอสถานุเคราะห์ กิติรัตน์ณระนอง ศรีไพรมุ่งพันกลาง This is my future สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่ Paragon Cineplex แปด แบ่งปันประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทย โดยมูลนิธิไทยคม
กลับเข้าสู่กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Daily Dose Special กับผมจอมนะครับช่วงสุดท้ายนี้อยากจะพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศบ้างนะครับเรื่องการเลือกตั้งในพม่าก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับแม้ว่าจะเกิดความวุ่นวายจลาจลขึ้นมากมาย แล้วก็เป็นการเลือกตั้งที่จะเรียกว่าไม่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติสักเท่าไหร่เพราะเห็นว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับไม่เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลนะครับแต่ว่าในประเทศที่อยู่ในค่ายของสังคมนิยมด้วยกันอย่างเช่นเวียดนามรัสเซียและก็จีนนั้นก็เห็นว่าการเลือกตั้งที่ผ่านพ้นไปในพม่านั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างประชาธิปไตยในพม่าและเป็นการได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างแท้จริงนะครับซึ่งก็เป็นแนวคิดของสังคมนิยมที่สอดคล้องกับทางรัฐบาลพม่าแต่วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจก็คือการที่ทางรัฐบาลพม่านั้นก็อาจจะมีการปล่อยตัว
State
นางองซานซูจีในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นจริงอย่างนั้นก็จะทำให้เธอนั้นได้พบกับอิสรภาพอย่างแท้จริงได้นะครับหลังจากที่
Myanmar Democracy General Election
ถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ ภายในบ้านมานานถึง
twenty ten.
ยี่สิบกว่าปี
Across the country opened at six A M
ซึ่ง พรรคของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า
Chairman of the State Peace and Development Council
เอ็น แอลดี ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่เธอเองก็อยู่ในพรรคนี้ด้วยนั้นก็
and Commander-in-Chief of Defense Services,
เตรียมที่จะมีการเฉลิมฉลองให้กับเสรีภาพที่เธอจะได้รับในอนาคต
Senior General Swe Kyaw cast their votes at the
แต่ ว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางแหล่งข่าวจากกองทัพ จากทหารพม่าเองเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้รับ การยืนยันนะครับแล้วก็
In the world, especially nowadays where weapons are getting more and more powerful
ไม่มีใครยืนยันได้ ว่ารัฐบาลพม่าจะปล่อยตัวนางองซาน
and uh, people get more and more dependent on weapons in order to get what they want.
ในวันเสาร์นี้ จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าหากมี การปล่อยตัวจริงๆก็ก็คงจะเป็นโอกาสดี เหมือนกันนะครับที่ลูกชายคนเล็กของเธอก็คือนายคิมอาริส
But uh, we are,
ที่
we are convinced
มารอพบ
that the non-violent approach is the best.
แม่คือนางองซานซูจีในประเทศไทยนั้นก็อาจจะมี
We are convinced that in the long run it pays off, even if
โอกาส ได้พบ หน้าแม่ของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของที่สอง
a little,
ที่ในเรื่องประเด็นที่สองที่อยากที่จะ
even if the run is actually longer, because it is, it is a non-violent approach.
มาพูดคุยแล้วก็หยิบขึ้นมา คุยในวันนี้นะครับ
For example, if we consider a country like India, where
เรามีหนังสือเล่มหนึ่งที่ทางจอร์จ ดับเบิลยู บุชได้ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบสาม ของสหรัฐอเมริกาได้ได้เปิดตัวหนังสือเล่มแรกของเขาชื่อว่า Decision Point หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือปมประเด็นที่ต้องทำให้ตัดสินใจหรือว่าปมที่ต้องทำให้ตัดสินใจเป็นหนังสือที่มีความหนาประมาณห้าร้อยหน้านะครับเป็นหนังสือที่บุชนั้นเขียนถึงเรื่องราวของเขาตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นแล้วก็เติบโตอยู่ในเท็กซัส แล้วก็เขาก็พูดอย่าง บริสุทธิ์ใจนะครับบอกว่า ความล้มเหลวในชีวิตของเขาก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือการที่เขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งต้องเผชิญกับปัญหามากมายนะครับในการตัดสินใจที่ยากลำบากหลายๆครั้งนะครับและหนังสือเล่มนี้ก็ได้พูดถึง สิบสี่ point หรือ สิบสี่ ประเด็นที่เขาต้องอยู่ในภาวะที่ ตัดสินใจค่อนข้างลำบากในการ
Rather than provide an exhaustive chronological account of my life and years in office,
เป็นประธานาธิบดีนะครับและแน่นอน หนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง
I wanted to give readers a glimpse of the presidency from my perspective.
ของ การตัดสินใจในการที่จะนำประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าสู่
That meant focusing on the most demanding and important part of the job,
การทำสงครามกับประเทศอิรักนะครับ
making decisions.
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้เขียนถึงเหตุผล
The book opens with a personal decision,
สำคัญในการตัดสินใจ เรื่องนี้นะครับในยุคที่เขาเป็นประธานาธิบดี
quitting drinking at age forty, a decision I could not have made without faith.
ซึ่งก็จะเรียกว่า เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่นำ
I write a little bit about the experiences that forged my character,
มาซึ่ง
growing up in West Texas,
เป็นผลสืบ เนื่องจาก เหตุการณ์ไนน์
being the son of a president,
อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็นำมา ซึ่ง
meeting my wife Laura, and raising our twin daughters.
การ จับตัวประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนไปสู่การ ประหารในช่วงที่ผ่าน
I describe the path that led me into politics and ultimately to make one of the toughest decisions of my life,
มาเขาก็ให้ สัมภาษณ์คือทางบุชก็ให้ สัมภาษณ์ทางเอ็น บี ซี ด้วยเหมือนกันนะครับว่า เขารู้สึกโกรธและ ผิดหวังอย่างมากที่ไม่พบอาวุธทำลายร้ายแรงในอิรักอย่างที่คาดคิดเอาไว้นะครับจนถึงวันนี้เวลาเขา
running for president of the United States. Presidential decisions are shaped by the people around you,
คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทีไร
so I include a chapter on how I selected the senior members of my cabinet and White House staff.
เขาก็จะรู้สึก โกรธอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ ไม่สามารถที่จะพบกับอาวุธร้าย แรงใดๆตามที่เขาได้คาดหวังเอาไว้ได้ในการที่เป็นข้ออ้างอันหนึ่งในการ
I write about some of our early decisions, such as reforming education and setting a policy on stem cell research.
ประกาศสงคราม กับอิรักและนี่เองนะครับที่ทำให้คนอเมริกัน
Then I describe the horror and heroism of September the eleventh, two thousand one,
จำนวนไม่น้อยหมดความเชื่อถือหรือหมดความศรัทธาในตัวเขานัก ข่าวของ เอ็นบี
when America suffered the most devastating surprise attack since Pearl Harbor.
ซี ก็ยังถามเขาด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะจะขอโทษ ต่อชาวโลกหรือต่อคนอเมริกันหรือไม่ต่อ
nine eleven changed the course of history
ความผิดพลาดในการนำ อเมริกาเข้าไปสู่สงครามกับ
and led to the hardest decision any president can make,
อิรัก คำตอบของเขาก็บอกว่าการ ขอโทษเท่ากับการยอมรับว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจนั้น
deploying American troops into combat.
เป็นเรื่องที่ผิดพลาด
I write about the factors I considered and emotions I felt as I sent our forces into Afghanistan and Iraq.
แต่เขายืนยัน ว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเป็นการ ตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะถ้าปล่อยให้ซัดดัมฮุเซน ยัง
I discuss the difficult decisions I made to keep our homeland safe,
คงอยู่ในอำนาจต่อไป โลกนี้ก็จะไม่มีวันสงบสุขแน่นอนนะครับ
our successes and setbacks on the battlefield,
ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะดูได้นะครับว่าถึง
and the process I followed to change our strategy in Iraq
แม้ว่า สหรัฐอเมริกาจะโค่นล้มอำนาจของ
by ordering the troop surge.
ประธานาธิบดีซัด ดัมฮุเซนไปแล้ว โลก ของเราทุกวันนี้อยู่ใน
I take readers aboard Air Force One during my re-election campaign in two thousand four,
ความสงบสุขมากน้อยแค่ไหนการ ก่อการร้ายก็ ยังคงมี อยู่แต่แน่นอนอาจจะ
inside the Oval Office for meetings with members of Congress and world leaders,
เรียกว่าน้อยลงหรือว่าอาจจะ มีความเข้าใจทำให้โลกมีความเข้าใจ
and behind the scenes for successes like the tax cut plan and global AIDS initiative,
เรื่องของการก่อการร้ายมาก ขึ้น และนอกจากนั้นนะครับหนึ่งใน
and disappointments like the failure of Social Security and immigration reform.
สิบสี่ เรื่องที่ อยู่ในหนังสือ Decision Point ของ ประธานา อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจอร์จ
I write about the response to Katrina.
ดับเบิลยู บุชนั่นคือการ
The book ends with an account of the financial crisis.
เข้าไปช่วยเหลือ ประชาชนคนอเมริกันที่ประสบประสบกับอุทกภัย หรือว่าพายุเฮอริเคนแคทรีนาที่รัฐนิวออร์ลีนนะครับซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนับพันคนทีเดียว ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและก็ล่าช้าอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าโดยกลไกของประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีความเชื่อมั่นในกลไกของมลรัฐค่อนข้างมาก ในการดูแลให้ความช่วยเหลือประชาชนของเขา แต่สุดท้าย เฮอริเคนแคทรีนาที่เกิดขึ้นที่นิวออร์ลีนก็ทำให้ความสูญเสียเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในใน สิบสี่ เรื่องนะครับหรือ สิบสี่ ประเด็นที่เขาบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่เขาในหลายๆเรื่องที่เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้ว แล้วก็เป็น เรื่องที่ทำนำไปสู่การเสื่อมความศรัทธาและความนิยมในตัวเขาลดลงไปเรื่อยๆนะครับในช่วงหลังๆ แล้วก็นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ให้กับทางพรรครีพับลิกัน ความพ่ายแพ้กับพรรคเดโมแครตนะครับ นอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับน่าสังเกตว่าหนังสือ Decision Point ที่ประธานาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐจอร์จ ดับเบิลยู บุชออกมาเนี่ยเป็นการออกมาหนึ่งสัปดาห์หลังจากการเลือกตั้งมิดเทอมประธานาธิบดีเพิ่งผ่านพ้นไป แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่พรรครีพับลิกันนั้นกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งในหมู่คนอเมริกันนะครับเนื่องจากเพราะว่าทางประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือบารักโอบามาซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยี่ยมเยือนในประเทศในเอเชียเวลานี้นั้น จะเรียกว่าสร้างความผิดหวังให้กับคนอเมริกันอย่างมากในเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับมีเรื่องของปัญหาการว่างงานซึ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า บารักโอบามานั้นก็อาจจะมีโอกาสอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีได้เพียงสมัยเดียวนะครับจริงๆแล้วเรื่องของการออกหนังสือเนี่ยก่อนหน้านี้ภรรยาของจอร์จ ดับเบิลยู บุชหรือคุณลอร่าบุชก็ได้ออกหนังสือออกมาเล่มหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมีชื่อว่า Spoken from the Heart หรือเป็นเรื่องที่พูดออกมาจากหัวใจ เป็นเรื่องราวชีวิตของสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับของสหรัฐอเมริกาที่ทำงานร่วมกับจอร์จ ดับเบิลยู บุชในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนะครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ทำงานนั้น เธอก็มีความรู้สึกดีๆ ต่อคนอเมริกันต่อประเทศอเมริกัน และต่อสามีของเธอเองนะครับซึ่งหนังสือทั้งสองเล่มนี้ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับจากเว็บไซต์ของ อเมซอน ดอท คอม นะครับก็เป็นเรื่องที่มาฝากกัน แต่ว่าเรื่องที่น่าจะติดตามต่อไปก็คือเรื่องของการประชุมของ นานาชาติเรื่องของการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะครับครั้งที่ สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ รอดูนะครับว่าวันที่ สิบสาม เสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ปฏิญญากรุงเทพว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนั้นจะออกมาอย่างไรนะครับนานาชาตินั้นจับตามองเรื่องนี้และเห็นว่าทุกๆประเทศในการทำเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันที่เป็นลักษณะมีมากขึ้นในหลายประเทศนั้นโดยเฉพาะในประเทศที่กำลังพัฒนาเรื่องของกฎหมายเป็นส่วนหนึ่งเหมือนหรือไม่นะครับที่จะเป็นตัว นำไปสู่การเกิดการคอร์รัปชันขึ้นแล้วอนุสัญญาหรือว่าปฏิญญาที่กำลังจะร่างกันนี้นั้นจะนำไปสู่การแก้ไขได้แค่ไหนนายกรัฐมนตรีในวันนี้ก็ได้พูดในช่วงของการปาฐกถาพิเศษด้วยเหมือนกันบอกว่าการประชุมเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในครั้งนี้ไม่ควรจะเป็นการพูดกันเพียงอย่างเดียวแต่จะต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งเราก็หวังว่าการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่พูดเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเป็นผลในเชิงปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมด้วยเช่นกันเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ The Daily Dose Special กับผมจอมเพชรประดับในคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ในอาทิตย์หน้าพบกับเจ้าของรายการตัวจริงคุณปลื้มจะมาปฏิบัติหน้าที่ต่อไปสำหรับผมคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ